สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม ที่รับชมอยู่ทาง Facebook Fanpage ของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติรวมไปถึงทาง YouTube EMS 1669 Channel สพช.นะครับ วันนี้เรื่องเด่นประเด็นฉุกเฉินประจำวันที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ผมการันต์ ศรีวัฒนบูรพาผู้ช่วยโฆษก ของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติเป็นผู้ดำเนินรายการครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ ในส่วนของการปฏิบัติการในการที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินของทางสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินะครับ ที่เราได้ร่วมกับ ทุกภาคส่วนทุกหน่วยงานนะรวมไปถึง พี่น้องผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินนะครับ ที่ตอนนี้กำลังทำงานอย่างหนักนะครับ ในการที่จะช่วยเหลือนะครับ เคลื่อนย้ายนำส่งผู้ป่วยฉุกเฉิน เพื่อให้ได้ไปทำการรักษารวมไปถึงการที่จะพากลับไปรักษาที่ภูมิลำเนาของผู้ป่วยแต่ละคนนะครับ วันนี้ในส่วนของการนำส่งผู้ป่วยโควิด -19 นะครับกลับสู่ภูมิลำเนาเนี่ย ข้อมูลนะครับตั้งแต่วันที่ 21 กรกฎาคมจนถึงเมื่อวานนี้นะครับ เรานำส่งไป สำเร็จนะครับ จำนวนผู้ป่วยเนี่ย 980 รายนะครับ ก็จะมีทั้ง นำส่งด้วยทางรถตู้โดยสารนะครับ รถบัส แล้วก็รถไฟนะครับ ซึ่งในเรื่องของการนำส่งผู้ป่วยโควิด -19 กลับสู่ภูมิลำเนานะครับ ก็ไม่ใช่เพียงแต่สพช.นะครับ จริงๆมีหน่วยงานทั้งภาครัฐและก็เอกชนนะครับ ที่ดำเนินการในเรื่องนี้อยู่นะครับ ก็หลายภาคส่วนนะครับ ก็ดำเนินการทยอยนะครับ ในการที่จะนำผู้ป่วยเนี่ยกลับไปรักษาตัวที่ภูมิลำเนา แต่ในส่วนของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติครับ เราได้ร่วมกับ องค์กรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ทางกระทรวงมหาดไทย กระทรวงคมนาคม รวมไปถึงทางกองทัพบกนะครับ ในการที่จะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเนี่ย แต่ทีนี้ในเรื่องของการเคลื่อนย้ายนั้นนะครับ เราจะต้องมีกระบวนการ มีวิธีการ มีมาตรการอย่างไรนะครับ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงในเรื่องของ กระบวนการที่เราเรียกว่า Seal Route นะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรองเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินะครับ ท่านนาวาเอกนายแพทย์พิสิทธิ์เจริญยิ่งอยู่กับเราวันนี้ครับ สวัสดีครับท่านรองเลขาธิการครับ
สวัสดีครับท่านพิธีกรครับและสวัสดีพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็เพื่อนนักปฏิบัติการฉุกเฉินและก็ผู้ติดตามรายการทุกท่านครับ
ครับ คุณหมอพิสิทธิ์ครับ วันนี้เราพูดกันถึงคำว่า Seal Route นะครับ เวลาที่เราสพช.เนี่ยดำเนินการส่งผู้ป่วยเพราะ Seal Route เนี่ย ทีนี้กระบวนการ Seal Route เนี่ย วันนี้เราจะมา ชี้แจงนะให้กับทางผู้ชมได้รับทราบ มันเริ่มมาจากแนวคิดอย่างไรครับ ในเรื่องของการ Seal Route เนี่ยมันจะเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
ก็ต้องเริ่มด้วยหลักการหลักๆแบบนี้ก่อนนะครับว่า ในการดำเนินการด้านการแพทย์หรือสาธารณสุขเนี่ยนะครับที่เป็นนโยบายในระดับประเทศเนี่ย ในการดำเนินการใดๆก็ตามเนี่ยครับเราต้องทำให้เกิดมาตรฐานความปลอดภัยนะครับใน3ประเด็น3กลุ่มด้วยกันนะครับก็คือ 3P นั่นเอง P ที่1ก็คือ P personnel นะครับก็คือผู้ปฏิบัติการนะครับผู้ให้การบริการในด้านการแพทย์และสาธารณสุขเนี่ยต้องมีความปลอดภัยนะครับส่วน P ที่2นะครับก็คือ P patient นะครับก็คือผู้ป่วยต้องมีความปลอดภัยนะครับ อีกอันนึงที่เราจะลืมไปไม่ได้นะครับซึ่งก็คือกระบวนการหลักในครั้งนี้ก็คือว่า P public นะครับก็คือชุมชนนะครับสิ่งแวดล้อมนะครับคนที่อยู่ใกล้เคียงในกระบวนการเนี่ยต้องมีความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้น 3P เนี่ยจะต้องเป็นจุดในการที่เราจะต้องทำให้เกิดมาตรฐานนะครับ ในการดำเนินการในกระบวนการการนำส่งผู้ป่วยเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพมหานครนะครับปริมณฑลหรือว่าการส่งผู้ป่วยกลับภูมิลำเนาเนี่ยครับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติก็ได้คำนึงถึงหลักการ 3P เนี่ยนะครับที่ต้องทำให้เกิดความปลอดภัยนะครับ หลักการที่1 P ที่1ก็คือ personnel ก็คือผู้บริการฉุกเฉินนะครับที่เข้ามาร่วมในการดำเนินการครั้งนี้ นะครับอาจจะเป็นจิตอาสานะครับเป็นภาคประชาสังคมภาคประชาชนหรือแม้จะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับทางการแพทย์เจ้าหน้าที่ในระบบปฏิบัติการฉุกเฉินของเราเองเนี่ยครับ ต้อง มีความปลอดภัยโดยการผ่านการฝึกอบรมนะครับมาตรฐานในการที่จะป้องกันตนเองนะครับการใส่ชุด PPE การใส่อุปกรณ์ป้องกันตนเองนะครับขั้นตอนการปฏิบัติ นะครับให้ปลอดภัยมากที่สุดนะครับจากการที่จะกลายเป็นผู้ติดเชื้อนะครับในส่วนที่2นะครับเราก็ต้องมีการตรวจสอบอุปกรณ์นะครับแล้วก็มาตรฐานการดำเนินการต่างๆเพื่อให้ตัวผู้ป่วยครับซึ่งเป็นตัวผู้ติดเชื้อเนี่ยนะครับมีความปลอดภัยในขณะที่เรา ให้บริการนะครับด้านการแพทย์ นะครับในส่วนที่3ก็คือ Public นะครับในการเดินทางนะครับของเราแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ ต้องไม่ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อชุมชน นะครับรอบข้างในการที่จะ กลายเป็นจุดเสี่ยงติดเชื้อไปด้วยก็จะเห็นว่าในการนำผู้ป่วยเข้าสู่กระบวนการรักษาในเขตกรุงเทพเนี่ย เราจำเป็นจะต้องส่งเจ้าหน้าที่ส่งรถนะครับเป็นการเฉพาะ ไปรับผู้ป่วยถึงบ้านนะครับผู้ป่วยขึ้นรถนะครับแล้วเราก็นำไปส่งยังสถานพยาบาลนะครับ ในการกลับภูมิลำเนาก็เหมือนกันครับเราก็จะใช้กระบวน วิธีการดำเนินการเนี่ยครับ คือส่งรถนะครับพยาบาลนะครับ ที่มีเจ้าหน้าที่มีอุปกรณ์มาตรฐานไปรับผู้ป่วยที่บ้านนะครับโดยผ่านการนัดหมายนะครับทางโทรศัพท์ผ่านการคัดกรองทางโทรศัพท์ว่า ผู้ป่วยมีความพร้อมในการเดินทางนะครับไปต่างจังหวัดได้ เดินทางระยะทางไกลได้ไม่มีโอกาสที่จะเกิดอาการรุนแรงขึ้นในระหว่างการเดินทาง เราส่งรถไปรับที่บ้านนะครับเมื่อรถไปรับที่บ้านเสร็จปั๊บผู้ป่วยขึ้นรถก็นำผู้ป่วยมาที่จุดพักคอยนะครับเพื่อขึ้นรถ
ครับ ครับ
อีกต่อหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟรถบัสขนาดใหญ่หรือว่ารถตู้ นะครับในการเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับในระหว่างการเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับถ้าเป็นระยะทางใกล้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเป็นระยะทางไกลนะครับถามว่าผู้ป่วย เกิด ปวดปัสสาวะปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำจะทำอย่างไรผู้ป่วยหิวข้าวระหว่างการเดินทางจะแวะเซเว่นอีเลฟเว่นในปั๊มข้างทางดีไหมเหมือนกับที่เรา
อืม อ่าครับ
ไปชิงฉับทัวร์กัน แวะปั๊บเอาต่างคนต่างลงครับเดี๋ยวมาขึ้นรถ
ครับ
อันนี้เป็นไปไม่ได้
อืม
impossible เรายอมให้เป็นแบบนั้นไม่ได้ นะครับ
ครับ
เราจะต้องมีกระบวนการในการรองรับนะครับผู้ป่วยไปถึงจุด ที่จังหวัดแล้วเอาลงครับเดี๋ยวแยกย้ายกันไปกลับบ้านใครบ้านมันได้ไหมไม่ได้
อืม ครับ
ถูกต้องไหมครับก็ต้องมีกระบวนการในการที่จะต้องมีรถมารับเพื่อไปส่งยังสถานที่ที่ในแต่ละจังหวัดเนี่ยกำหนดไว้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้เนี่ยเป็นแนวทางคร่าวๆนะครับส่วนรายละเอียดในแต่ละขั้นตอนเนี่ยเดี๋ยวผมจะขออธิบายทีละขั้นทีละขั้นต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เป็นแนวทางคร่าวๆก่อนครับในเบื้องต้นครับ
ครับผมทีนี้ในส่วนของกระบวนการเนี่ยเมื่อกี้เราอาจารย์พูดถึง 3P เนี่ยอยากจะลองขยายให้ทางคุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นภาพP แรกเนี่ย ผู้ปฏิบัติการแน่นอนล่ะนะครับ ถ้าคนที่ขับรถไปส่งเนี่ยเขาเป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยซึ่งมีความเชี่ยวชาญความชำนาญรถมีระบบเรื่องของอุปกรณ์อะไรอยู่แล้วเนี่ยอันนี้ไม่เป็นไรแต่ว่าตอนนี้เราใช้นะฮะในส่วนของรถบขสนะรถที่เป็นรถตู้โดยสารอื่นๆเข้ามาเนี่ยตรงนี้เอาพีแรกความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติการสพฉมีการให้คำแนะนำลงไปดำเนินการตรงนี้ยังไงบ้างครับอาจารย์
อันที่หนึ่งเลยนะครับรถที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเรา ในครั้งนี้ได้เนี่ยนะครับ ผู้ที่จะเป็นพนักงานประจำรถหรือว่าพนักงานขับรถเนี่ยนะครับ ต้องผ่านการอบรมนะครับในเรื่องของการที่จะ ทำอย่างไรเมื่อท่านต้องอยู่ร่วมกับผู้ป่วยนะครับทำอย่างไรในการที่ท่านจะปกป้องตนเองโดยการใส่ชุด
ครับ
PPE โดยการใส่ หน้ากากอนามัย N95 ใส่หมวกนะครับใส่เฟสชิลด์
ครับ
ในขณะดำเนินการทุกขั้นตอนนะครับและถึงวิธีการถอดด้วยนะครับ
ครับ
และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ทำอย่างไรในการที่จะแก้ปัญหาในระหว่างการเดินทางถ้ามีปัญหาฉุกเฉินเกิดขึ้นนะครับมีกระบวนการในการที่จะรองรับ
อืม ครับ
ตรงนี้อย่างไรนะครับอันนี้ในส่วนของผู้บริการนะครับนอกจากนี้นะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัย
ซึ่ง อันนี้สพ ฉเราอบรมแล้วใช่ไหมฮะอาจารย์อบรมให้พวกเขา
อันนี้ 100% ครับคนที่มาดำเนินการ
โอ้ครับ
คนที่มาเข้าสู่โครงการนี้กับเราเนี่ยต้องผ่านการอบรมตรงนี้
ครับ
100% นะครับนอกจากอบรมแล้วเรามีการตรวจสอบด้วย
ครับ
มีการเช็คด้วยว่าสิ่งที่ท่านนั่งฟังเนี่ยสิ่งที่ท่านฝึกมาเนี่ยท่านปฏิบัติได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับและกำหนดกลไกในการที่จะไปตรวจสอบขณะการปฏิบัติด้วย
ครับ ครับ
นะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างถอดนะครับในขณะที่ใส่อีกคนนึงต้องยืนดู
อืม ครับ
ในขณะที่ถอดต้องมีคนหนึ่งยืนดูว่ามีการลัดขั้นตอนมีการทำผิดขั้นตอนอะไรหรือเปล่า
ครับ
นะครับ
ครับ
เหมือนนักบินที่จะขึ้นบินนะครับต้องมี checklist 1 2 3 4 5ปฏิบัติตามขั้นตอนครบถ้วนแบบนี้นะครับ
อืมครับ ครับ ครับ
ในส่วนของอุปกรณ์ส่วนของรถนะครับที่เอามาใช้
ครับ
ไม่ใช่ว่ารถอะไรก็จะเข้ามาได้นะครับ
ครับ
ต้องมาผ่านการดัดแปลงและตรวจสอบว่าที่สำคัญนะครับอันที่หนึ่งก็คือระบบการปรับอากาศเนี่ยระหว่างผู้ป่วยซึ่งเป็นผู้โดยสารกับเจ้าหน้าที่ประจำรถเนี่ยต้องแยกกัน อันที่สองก็คือต้องมี compartment ก็คือส่วนของรถเนี่ยแยกกันชัดเจนนะครับ
ครับ
ต้องมีส่วนกั้นนะครับอากาศเนี่ยจะเป็นอากาศเดียวกันไม่ได้ นะครับทางขึ้นทางลงจะเป็นทางเดียวกันไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือต้องมีการดัดแปลงโครงสร้างภายในของรถ
อืม ครับ
นะครับให้ผ่านเกณฑ์ตามมาตรฐานเราก็จะตรวจสอบคนนะครับแล้วก็ตรวจสอบ
ครับ
รถหรือยานพาหนะที่มาใช้เพื่อให้เกิดความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติการครับ
ครับ ครับโอเคอันนี้เป็น P แรกก็คือผู้ปฏิบัติการมา P ที่ 2ครับอาจารย์ในส่วนของตัวผู้ป่วยเองเรารู้ว่าตอนนี้โรคโควิดเนี่ย
ครับ
ผู้ป่วยที่ติดเชื้อเนี่ยอาการก็อาจจะแย่ลงได้เร็วมากเรามีวิธีการในการป้องกันอย่างไรตรงนี้ไม่ให้ผู้ป่วยเนี่ยไปเกิดอาการแย่ระหว่างกลางทางครับอาจารย์
ครับ ครับอันนี้ต้องเริ่มตั้งแต่ผู้ป่วยการแสดงความจำนงของผู้ป่วยกันนะครับ การแสดงความจำนงของผู้ป่วยในการเดินทางกลับภูมิลำเนาเนี่ยมันจะมีอยู่2ช่องทางหลักๆก็คือติดต่อผ่านสสจ.หรือว่ากระบวนการภายในจังหวัดจังหวัดใครจังหวัดมันนะครับ
ครับ ครับ
อันที่2ก็คือติดต่อผ่าน1330นะครับก็คือสปสช.นะครับ
ครับ
ในขั้นตอนเหล่านี้ครับจะมีเจ้าหน้าที่ในการคัดกรองเบื้องต้นนะครับว่า1นะครับ เป็นผลตรวจยืนยันด้วย RT-PCR ใช่ไหมนะครับหรือเป็นผลตรวจก็คือ probable case นะครับ
ครับ
ก็คือ ATK นะครับหรือว่า Rapid Antigen Test Kit เนี่ย
อืม ครับ
นะครับสองกลุ่มนี้ต้องแยกออกจากกันก่อน นะครับ
ครับ
เราใช้รถคนละคันเราใช้ทีมคนละทีมในการนำส่งสองกลุ่มนี้ นะครับอันนี้เพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยนะครับบาง
ครับ
ATK บางคนที่ยังผลเป็น positive ลวงเนี่ยจะได้ไม่ไปรับเชื้อในขณะการเดินทาง
อืม
นะครับอันที่สองครับในการคัดกรองผู้ป่วยถึงความพร้อมในการเดินทางเนี่ย
ครับ
ในการเดินทางแต่ละจังหวัดใช้เวลาแตกต่างกันนะครับ
ครับ
บางจังหวัดใช้เวลาถึง7ชั่วโมง8ชั่วโมง10ชั่วโมงก็มีนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดสิ่งที่ว่าได้ก็คืออาการหนัก มากขึ้นในระหว่างการเดินทางเพราะฉะนั้นก่อนการเดินทางเนี่ยเราจะมีเจ้าที่โทรไปนะครับสอบถามอาการเบื้องต้นนะครับว่า
ครับ ครับ
พร้อมเดินทางไหมนะครับเราจะประเมินจากการสอบถามอาการ อันที่สองเมื่อส่งรถไปรับผู้ป่วยที่บ้านนะครับ
ครับ
มายังจุดพักคอยขึ้นรถขนาดใหญ่เพื่อไปต่างจังหวัดแล้วเนี่ย ก่อนขึ้นรถเนี่ยนะครับจะมีเจ้าที่ของเราใส่ชุด PPE นะครับ
ครับ
ไปตรวจร่างกายวัดออกซิเจนนะครับแล้วก็ตรวจอาการของผู้ป่วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ออกซิเจนที่ไม่ผ่านมาตรฐานนะครับอาการที่ไม่น่าไว้วางใจนะครับเราจะสวิตช์ผู้ป่วยเหล่านี้ไปส่งโรงพยาบาลแทนครับเราจะไม่ส่งกลับบ้าน
อาจารย์ตัด อาจารย์ตัด sat ที่เท่าไหร่ครับอาจารย์ฮะออกซิเจนที่เท่าไหร่ครับ
เรายอมรับได้นะครับถ้าระยะทางใกล้ๆระยะทางใกล้ๆนะครับ92นะครับถึง 94 นะครับแต่ถ้าระยะไกลออกไปเนี่ยก็คือเป็นไปตามมาตรฐาน
อืมครับ ครับ
ครับ ครับอันนี้เพื่อป้องกันการที่ผู้ป่วยอาการจะกำเริบระหว่างการเดินทางนะครับ ส่วนตัดไปครับในกระบวนการขั้นตอนของการเดินทางไกลๆเนี่ยครับเราไม่ปล่อยให้มีคนขับคนเดียวนะครับ
ครับ อืม
มาตรฐานด้านการจราจรเนี่ยต้องมีคนขับ2คนสลับกันเพื่อให้มีการพักผ่อน
ครับ ครับ
นะครับในระหว่างการเดินทาง นะครับเราจัดให้มีระบบแพทย์อำนวยการนะครับ การติดตาม tracking รถคันนั้นนะครับว่าผ่านไปยังจังหวัดใดถึงจุดไหนนะครับ ถ้ามีเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นนะครับเช่น
ครับ
ผู้ป่วยเกิดมีอาการระหว่างทางนะครับพนักงานประจำรถนะครับก็จะสื่อสารนะครับกลับมาที่สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินนะครับเพื่อสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินได้ประสานนะครับหน่วยปฏิบัติการนะครับที่มีความพร้อมในระบบการแพทย์ฉุกเฉินในแต่ละจังหวัดเนี่ยเพื่อให้เข้าการช่วยเหลือนะครับเพื่อให้การช่วยเหลือในแต่ละจังหวัดต่อไป นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในการเดินทางที่เป็นกระบวนหรือว่าเป็นจำนวนรถหลายๆคันเนี่ยนะครับแล้วก็อาจจะพิจารณาจัดรถพยาบาลเนี่ยร่วมไปกับขบวนนั้นด้วยนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมในการที่จะให้การดูแล ในระหว่างการเดินทาง นะครับ
อืม
ก่อนที่จะถึงนะครับก่อนที่จะถึงจังหวัดปลายทางเนี่ยเราก็จะโทรประสานกับ เจ้าหน้าที่นะครับผู้ประสานงานในแต่ละจังหวัดนั้นนะครับเพื่อจัดรถพยาบาลนะครับเพื่อจัดทีมมารับผู้ป่วยอย่างปลายทางเพื่อเข้าไปสู่โรงพยาบาลครับอันนี้ก็คือเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยในระหว่างการเดินทางนะครับ
อืม โอเคครับในส่วนของความปลอดภัยของผู้ป่วยก็ให้ทางผู้ป่วยแล้วก็ญาติเนี่ยเกิดความมั่นใจได้แล้วว่าระหว่างการเดินทางเนี่ยเราจะพาผู้ป่วยคนนี้นะครับไปถึงที่หมายอย่างปลอดภัยและสุดท้ายในส่วนของทีสุดท้ายก็คือ Public หรือว่าชุมชนสาธารณะเนี่ยมีความกังวลนะครับจากพี่น้องประชาชนว่าเอ๊ะในการที่จะ เอาผู้ป่วยกลับไปภูมิลำเนาเนี่ยมันจะต้องมีการผ่านเส้นทางหลายทางมีอะไรมากมายเริ่มตั้งแต่จากบ้านนะครับ มายังจุดที่จะขึ้นรถเนี่ยเราขึ้นรถตอนนี้เราใช้พื้นที่ไหนในการให้ผู้ป่วยขึ้นรถพักคอยแล้วก็เอามาจากบ้านเนี่ยทำได้ยังไงครับอาจารย์
เอาจากบ้านก่อนเลยนะครับจากบ้านเนี่ยผู้ป่วยรออยู่ที่บ้านเราจะส่งรถตามมาตรฐานไปรับนะครับ
ครับ
ยังไม่อนุญาตให้ผู้ป่วยเดินทางมาเองหรือใช้ขนส่งสาธารณะ
ครับ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งขนส่งสาธารณะนี่ห้ามใช้เด็ดขาด
ครับ
เราจะส่งรถไปรับนะครับเป็นรถที่ผ่านกระบวนการตรวจสอบอย่างที่ผมกล่าวมาข้างต้น
ครับ
นะครับมาถึงจุดพักคอยครับว่าจุดพักคอยนี่สำคัญครับ เราต้องจัดจุดพักคอยเนี่ยในลักษณะของการที่แยกจากชุมชนปกติ
ครับ ครับ
นะครับมีสภาพโครงสร้างที่จะกันแดดกันลมกันฝนนะครับแล้วก็ มีสิ่งอำนวยความสะดวก พอสมควรเช่นนะครับมีห้องน้ำนะครับซึ่งแยกจาก
ครับ
ห้องน้ำที่ประชาชนทั่วไปจะเข้ามาใช้นะครับ ในถ้าจะต้องรอนานนะครับผ่านมื้ออาหารเราก็จะจัดอาหาร ให้กับผู้ป่วยในจุดพักคอยนี้ด้วยนะครับ
อืม ครับ
ณปัจจุบันเนี่ยเราใช้อยู่2ที่หลักๆนะครับก็คือ ที่แหล่งชุมนุมนายทหารของกรมขนส่งทหารบกนะครับแถวบางเขนนะครับซึ่งได้รับความร่วมมืออย่างดีมากในการที่จะใช้สถานีที่นี้นะฮะเป็นจุดพักคอยของผู้ป่วยนะครับมีองค์ประกอบพื้นฐานทุกอย่างครบสมบูรณ์ตามที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นนะครับ
ครับ ครับ
อีกจุดหนึ่งก็คือเป็นจุดสำรองนะครับเราใช้บริเวณโรงพยาบาลบุษราคัมปัจจุบันเนี่ยนะครับที่สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขใช้เป็นโรงพยาบาลในการดูแลผู้ป่วยเนี่ยนะครับเป็นอีกจุดหนึ่งสำหรับจุดพักคอยนะครับตรงนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
ก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างนะครับไม่พร้อมเท่าที่นี่นะครับในเรื่องของการถ้ากรณีเกิดฝนตกเนี่ยนะครับก็จะมีปัญหาสำหรับผู้ป่วย นะครับแต่เราจะใช้ในลักษณะที่มีความจำเป็นจริงๆเท่านั้น นะครับในจุดหลักๆก็จะใช้ที่ขนส่งทหารบก
ครับ
นะครับเพื่อให้กลายเป็นจุดพักคอยนะครับของผู้ป่วยก่อนการเดินทางออกไปที่ทางจังหวัดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ
อืม
ต้องขออนุญาตแนะนำนะครับแล้วก็เผยแพร่โดยทั่วกันว่านะครับเราพยายามที่จะทำให้เกิดการแยกกันนะครับ social distancing ระหว่างผู้ป่วยนะครับกับ ประชาชนทั่วไป นะครับไม่สนับสนุนให้ ไปขึ้นรถกันที่ปกตินะครับที่ประชาชนทั่วไปใช้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดความ ใกล้ชิดกันนะครับแล้วก็กลายเป็นความเสี่ยงต่อประชาชนทั่วไปในบริเวณนั้นครับ
ครับ อืมเอ๊ะอย่างห้องน้ำมีหลายคนสงสัยห้องน้ำเนี่ยเพราะว่าเดินทางไกลเนี่ยนี่ถ้าปวดห้องน้ำระหว่างทางนี่เรามีการวางแผนตรงนี้ไว้ยังไงครับอาจารย์
อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราจะต้องเตรียมการนะครับในแผนการเดินทางที่เราออกมาเนี่ยนอกจากเรื่องของรถนะครับนอกจากเรื่องของการเช็คชื่อคนเรื่องของการจัดระบบการแพทย์รองรับแล้วเนี่ย ระบบห้องน้ำระบบ อาหารระหว่างทางเนี่ยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เราจะต้องคำนึงถึงนะครับ
ครับ
ในสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินที่ดำเนินการเนี่ยเราได้ประสานไปล่วงหน้าครับว่า ในการเดินทางไปจังหวัดเนี้ยเราจะกำหนดจุดพักไว้ที่ไหนบ้างนะครับโดยใช้ระยะเวลาประมาณ1 ถึง 2 ชั่วโมงนะครับไม่เกิน2ชั่วโมงจะต้องมีจุดพัก เนี่ยจะต้องเป็นจุดพักที่ผ่านการเตรียมการและผ่านการประสานงานไว้ล่วงหน้านะครับว่าสามารถใช้สำหรับผู้ป่วยเข้าไปนะครับในการที่จะ
ครับ
เข้าห้องน้ำได้นะครับพักผ่อนอิริยาบถได้ในเวลาสั้นๆนะครับไม่ได้นานนะครับแล้วก็แยกออกจากการใช้ของประชาชนปกตินะครับอันนี้ก็ต้องให้ ให้ความขอบคุณนะครับกับกองทัพบกนะครับที่กรุณาใช้พื้นที่ของกองทัพบกนะครับ ในจังหวัดทหารบกหรือในโรงพยาบาลค่ายต่างๆตามเส้นทางเนี่ยนะครับซึ่งก็มีอยู่ เกือบทุกเส้นทางนะครับในการให้เป็นจุดพักของผู้ป่วย นะครับในระหว่างการเดินทางครับก็ได้รับความร่วมมือนะครับแล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์ด้วยดีตลอดมาครับ
ครับเรื่องห้องน้ำก็เป็นเรื่องสำคัญก็ท่านรองก็ชี้แจงไปแล้วนะครับว่าได้รับความเอื้อเฟื้อจากทางพื้นที่ของโรงพยาบาลค่ายต่างๆทีนี้เมื่อไปถึงปลายทางครับผู้ป่วยทุกคนเนี่ย เวลาไปถึงปลายทางเนี่ยทางจังหวัดเขามีการดำเนินการอย่างไรในการที่จะ นำผู้ป่วยเนี่ยไปเข้ารักษาตัวอย่างโรงพยาบาลครับอาจารย์
ครับอันนี้ผมต้องขอเริ่มอย่างนี้นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องนะครับในต่างจังหวัดนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งสำหรับบุคลากรสาธารณสุข นะครับทั่วประเทศนะครับทุกท่านมีภารกิจนะครับมีงานหนักแต่อย่างไรก็แล้วแต่ ในการที่จะช่วยนะครับพี่น้องประชาชนในเขตกรุงเทพมหานครซึ่งมีความแออัดของผู้ป่วยจำนวนมากเนี่ยนะครับ ให้สามารถเข้าไปรักษานะครับในพื้นที่ของในแต่ละจังหวัดนะครับซึ่งอาจจะยังมีที่ว่างอยู่นะครับรองรับได้ตรงนี้ ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งอันนี้แสดงถึง ความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจในยามที่ประเทศไทยเรากำลังฝ่าวิกฤตไปด้วยกันเนี่ยนะครับ ในส่วนของการเตรียมการเนี่ยครับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติจะต้องมีการแจ้งเตือนล่วงหน้านะครับแล้วก็รับทราบยอดจำนวนและรายชื่อล่วงหน้าว่าจังหวัดใดนะครับจะรับผู้ป่วย ท่านใดนะครับด้วยจำนวนเท่าไหร่นะครับอันที่หนึ่งนะครับอันที่สองก็คือให้จังหวัดนี้เป็นคนกำหนดนะครับจุด นะครับที่รถของเราจะไปส่งนะครับซึ่งจุดที่รถของเราจะไปส่งเนี่ยก็ต้องเป็นจุดที่แยกออกจากประชาชนปกติ นะครับแล้วก็มีความพร้อมทางโครงสร้างนะครับที่เหมาะสมกับการรองรับผู้ป่วย นะครับเมื่อจังหวัดได้ชี้จุดมาแล้วเนี่ยเราก็จะไปส่งทางจุดนั้นก่อนถึงแล้วก็จะแจ้งเตือนล่วงหน้าว่าเราจะถึงภายในกี่ชั่วโมงเวลาประมาณเท่าไหร่อันนี้จริงๆแล้วคุยกันล่วงหน้าแล้วครับ แล้วจังหวัดก็จะจัดรถเหมือนกับที่เราจัดในกรุงเทพเนี่ยครับมารับ
ครับ
ยังจุดนั้นนะครับเพื่อไปส่งยังโรงพยาบาลที่แต่ละจังหวัดเนี่ยได้มีการจัดทำแผนไว้ตั้งแต่คุยกันล่วงหน้าเช่นวันนี้จังหวัดนี้จะรับผู้ป่วยมาประมาณ30คนนะครับเขาก็จะจัดรถมารับ30คนเนี่ยอาจจะกระจายไปยังโรงพยาบาลต่างๆในจังหวัดนะครับเขาก็จ่ายไปนะครับก็จะเห็นว่าตั้งแต่บ้านผู้ป่วยที่กรุงเทพเนี่ยครับไปจนถึงโรงพยาบาลที่รักษาในแต่ละจังหวัดเนี่ยนะครับ เป็นไปในกลไกของการเกิด 3P ทั้งสิ้น นะครับ Personnel นะครับ Patient Public
อืม
นะครับ Safety 3P ตลอดตั้งแต่บ้านที่กรุงเทพไปจนถึงจุดที่รับรักษาในต่างจังหวัดครับ
ครับสุดท้ายครับที่ผ่านมาเราพบปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างแล้วก็ทางสพฉของเราเนี่ยอยากจะ ให้คำแนะนำหรือไม่ว่ามีการร้องขอความร่วมมืออะไรยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ก็มันมีประเด็นสำคัญอยู่นะครับ 2-3 ประเด็นนะครับ ก็คือประเด็นที่1นะครับด้วยลักษณะ ของทรัพยากรที่เราใช้นะครับซึ่งต้องมีการแยกกันระหว่างผลตรวจในแต่ละประเภท นะครับแล้วก็ในแต่ละจังหวัดนะครับเส้นทางการเดินทางค่อนข้างหลากหลาย นะครับอันนี้ก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับที่ยื่นคำร้องขอมาทางสปสช.ว่า นะครับวงรอบของการเดินทางเนี่ยอาจจะไม่ได้โดยทันทีนะครับเช่นถ้าท่านยื่นเรื่องมา เช้าวันนี้นะครับอาจจะไม่ได้เดินทางในตอนเย็นนะครับก็อาจจะเป็นวันรุ่งขึ้นหรือวันถัดไปนะครับแต่อย่างช้าที่สุดก็คือจะวันถัดไป เราจะพยายามดำเนินการให้ได้ให้ครบ ทั้งหมดนะครับในการเดินทางนะครับก็ขึ้นอยู่กับความใกล้ไกลในแต่ละจังหวัดนะครับความสะดวกสบายในระหว่างการเดินทางนะครับก็ต้องยอมรับว่า <coughs> เราก็จัดในลักษณะที่ดีที่สุดนะครับแต่ว่ารถบางประเภทนะครับ ที่มีระบบปรับอากาศนะครับไม่สามารถแยกระหว่างคนขับกับผู้โดยสารได้เนี่ยก็มีความจำเป็นต้องปิดเครื่องปรับอากาศนะครับแล้วก็เปิดหน้าต่างแทนอันนี้ต้องยอมรับว่าไม่สะดวกสบายหรอกครับแต่ว่าเป็นไปตามมาตรฐานเพื่อให้เกิดความปลอดภัยของ 3P อย่างที่ผมกล่าวมาตอนต้นนะครับก็ต้องกราบขออภัยพี่น้องนะครับซึ่งเป็นผู้ป่วยนะครับแล้วไปเดินทาง อันที่สองนะครับอันที่สอง เราไม่สามารถให้ผู้ติดตามผู้ป่วยไปได้นะครับที่นอกเหนือจากรายชื่อ นะครับที่ทางจังหวัดหรือทางสปสช.ส่งให้เรานะครับ เพราะว่าเราไม่ทราบว่าผลตรวจ นะครับของผู้ที่จะติดตามไปด้วยเป็นผลตรวจยืนยันหรือเปล่านะครับ
อืม
เราไม่สามารถให้คนที่ไม่มีผลตรวจหรือไม่ใช่ผู้ป่วยเดินทางร่วมทางไปด้วยได้ อันนี้ต้องกราบขออภัยนะครับและประเด็นสำคัญก็คือว่าเราไม่สามารถให้ผู้ถึงแม้จะเป็นผู้ป่วยนะครับแต่ไม่ได้รับการตอบรับ จากจังหวัดปลายทางเดินทางไปได้ นะครับเพราะว่าถ้าไม่ได้รับการตอบรับไปเดินทางไปไม่มีสถานพยาบาลรองรับ นั่นเรากำลังสร้างภาระให้กับเจ้าที่สาธารณสุขหรือว่าระบบสาธารณสุข
อืม
ในจังหวัดปลายทางและสุดท้ายผู้ป่วยคนนั้นไม่อยู่ที่ไหนก็กลับบ้านก็แล้วกันนะครับก็อาจจะนำเชื้อไปฝากญาติที่บ้านของตัวผู้ป่วยเอง
อืม
นะครับอันนี้เราไม่สามารถที่จะสนับสนุนตรงนี้ได้นะครับอีกประเด็นหนึ่งครับที่ยังเป็นข้อจำกัดในปัจจุบันก็คือว่า
ครับ
ในปัจจุบันตามนโยบายมาเนี่ย ให้เราช่วยดำเนินการในเรื่องของกรุงเทพมหานครและเขตปริมณฑลก่อนนะครับ แต่ในจังหวัดอื่นๆเช่นท่าน ที่มาจากทางภาคเหนือภาคอีสานไปทำงานอยู่ที่ระยอง จะขอเดินทางกลับจากระยองไปกับภูมิลำเนานะครับโดยใช้ระบบของทางกรุงเทพมหานครนะครับตอนนี้ยังเป็นข้อจำกัดนะครับเรายังไม่สามารถขยายขอบเขตนะครับการบริการนะครับไปถึงตรงนั้นได้นะครับก็ต้องกราบขออภัยพี่น้องประชาชนแล้วก็สื่อสารให้เข้าใจตรงกันนะครับในการที่จะ รับรู้ถึงข้อจำกัดเหล่านี้นะครับ ก็ในส่วนอื่นๆนะครับ
ครับก็เป็น ครับ
ครับ
ครับอาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ในส่วนอื่นข องทรัพยากรที่ใช้ครับของทรัพยากรที่ใช้นะครับตอนนี้ก็มีหลายหน่วยงานนะครับในการที่เข้ามาร่วมมือกับเรานะครับหน่วยงานหลักๆก็เป็นกองทัพบกตามที่ผมได้กล่าวมานะครับบขส.นะครับการรถไฟ นะครับก็ยังสามารถที่จะเปิดรับนะครับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆนะครับแต่ไงก็แล้วแต่ผมต้องเน้นย้ำว่า ในการเข้ามาปฏิบัติงานร่วมกันเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับเราคำนึงถึง 3P อย่างที่ผมได้กล่าวมาแล้วจะต้องเข้ามาสู่กระบวนการนะครับฝึกอบรมนะครับเพื่อให้ผ่านมาตรฐานความปลอดภัย สำหรับผู้ปฏิบัติการและก็สำหรับผู้ป่วยนะครับแล้วก็ชุมชนนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินะครับขับเคลื่อนกิจกรรมในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยมาตรฐานความปลอดภัยตามที่ผมได้กล่าวไปแล้วครับ
ครับก็เป็นคำยืนยันจากทางสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินะครับเราจะส่งผู้ป่วยกลับบ้านนะครับกลับภูมิลำเนาอย่างปลอดภัยปลอดภัยทั้งเจ้าหน้าที่นะครับปลอดภัยทั้งตัวผู้ป่วยเองแล้วก็ปลอดภัยทั้งกับชุมชนรอบข้างนะครับในแบบที่เราเรียกว่า Seal Route นั่นเองวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านนาวาเอกนายแพทย์พิสิทธิ์เจริญยิ่งท่านรองเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติร่วมพูดคุยกับเราวันนี้นะครับขอบคุณมากครับท่านรองครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพิธีกรครับแล้วก็ฝากขอบคุณนะครับทางพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ผู้ปฏิบัติการในระบบการแพทย์ฉุกเฉินนะครับและที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ ผู้ที่ดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในระบบสาธารณสุขทั่วประเทศนะครับ รู้ว่าทุกท่านณขณะนี้นะครับเหนื่อยนะครับทุกท่าน ทุ่มเทแรงกายอย่างเต็มที่นะครับก็ขอเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับในการที่จะร่วมมือกันฝ่าฟันวิกฤตเพื่อพี่น้องประชาชนต่อไปครับ
ครับมากนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์